ครับผมอยู่กับผมนะครับผม
ขอเสียง
KPY นะครับผม KPY YouTube เนาะ เป็นไงครับผม ที่ผ่านมา ถูกหลอกหรือเปล่าครับ เนี่ยดูหน้าจอโน้ตบุ๊กดิ <laughs> เห็นบอกว่าไม่มีติดขัด เนี่ยครับ เข้าได้สบายมากไม่ล่มนะครับผมอันนี้ไม่ล่มแต่ว่าเข้าไม่ได้นะครับผม เงินช่วยเหลือครับผม 5,000 บาทเนาะ อยากให้ดูครับผมนี่ ดำเนินการไม่สำเร็จครับผม หรือว่าคนจะเข้าเยอะหรือเปล่าครับผม <laughs> เป็นไงครับ ประกาศออกสื่อ แบบว่า ไม่มีล่มเข้าได้สบายมากเนาะเห็นออกข่าวออกอะไรมาเนาะ ผมก็ไม่เข้าใจ ลองทำตามแล้วครับนี่ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะครับผม นี่ครับ เป็นไงครับเดี๋ยวลองเข้าใหม่เนาะ นี่เราทดลองทำนะครับผม นี่ครับ
ขอเสียงคนเข้า www เราไม่ทิ้งกัน .com หน่อยค่ะใครเข้าได้บ้าง ฟังข่าวบอกไม่มีปัญหานี่ไงคะไม่มีปัญหา
นี่ครับผม เราตกลงนะครับผมยืนยันครับปึ๊ก เป็นไงครับนี่ครับเด้งครับ เอาอีกรอบนึงเนาะเพื่อความแน่ใจเนาะ <laughs> โอเค นี่ขนาดเราใช้เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ
นี่นะเราฟังข่าวนะติดตามสถานการณ์ตลอดนะเขาบอกเข้าได้เลยไม่มีปัญหา
นี่ครับผมตกลง
แน่นอน
ขอยืนยันนะครับผม ปัก นี่ครับผมดำเนินการไม่สำเร็จครับ <laughs> เป็นไงครับ
อันนี้6:12นะเขาบอกว่า6 โมงเลิก
ครับผมหน้าตาออกมาประมาณนี้เนาะ คือบางครั้งอาจจะ เราก็ไม่ต้องเชื่ออะไรมากก็ได้ครับผมสื่อ แล้วก็ระบบเดี๋ยวเขาจะบอกว่าระบบมันล่ม ระบบมันแฮงอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคครับผม ฝากไว้แค่นี้ครับผม พยายามกันต่อไปครับผม KPY YouTube ครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะลองเข้าอีกทีนึงนะครับผม โอเคเดี๋ยวลองเข้าอีกทีนึงเนาะออก เราตกลงเราออกกันเนาะ ปักนี่ เราซึ่งเราได้อ่านเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ มันไม่มีข้อไหนให้อ่านให้กดอีกแล้วนะ มันได้แค่ว่าให้ตกลง ตกลงและยอมรับเงื่อนไขนะครับ นี่ครับ ตกลงครับ ป๊อก ยืนยัน นี่ครับผมเด้ง มันจะเด้งออกมาดำเนินการไม่สำเร็จนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม ฝากติดตาม KPY YouTube ด้วยครับ